เข้ามาได้
ยิงแล้วใช่ไหม
เข้ามา
เพิ่งพิเศษหาคนหนึ่งก็ปฏิบัติบ่ได้
ได้ ไล่ซื่อ
ก็เป็นอยากให้ซอยหลายคนกัน มาแล้วครับ
บัดนี้การซักซ้อมก็ถือว่าเสร็จสิ้นทุกท่านอยู่ในความสงบ ไม่เดินไปไหน เจ้าหน้าที่ก็จะได้นำกล่องเข้ามาทันทีตลอดถึงพระไตรประธาน ตอนนี้ขอให้อยู่ในความสงบ
เข้ามา เข้ามา
เดี๋ยวก่อน
คนแรกเลย คือมันติดค่า เข้ามาทางนี้ มาคนละคันใช่ไหมกล่องเพลิงกับพระไตร
เชิญพรเรียนเชิญข้าราชการยุติขาว กลับยังที่รับรอง
ออกมาห่มออกมาห่ม แต่ละกล้องเลย เอาเข้าห่มหน่อย
ในการบัดนี้ก็จะเป็นการอ่านหมายรับสั่งโดยนายเตชิตทรงบุญศักดิ์นายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยนางสาวรัตดาภาวงศ์ผู้เป็นหลานสาว อ่านพระกรุณาธิคุณ
พระอาจารย์บอกเอาเข้าร่มหน่อย
สมเด็จพระสังฆราชโดยนางสาวสิรินาถกาสอนสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
ใช่ฮะ
จังหวัดหนองบัวลำพูอ่านประวัติของคุณยายอุลัยค้ำชูโดยพระมหาภานุวัฒน์อมรกวีเปรียญธรรมเจ็ดประโยคผู้เป็นหลานชาย กับพระรัตนาและเจริญพรเรียนเชิญสืบไป
หมายรับสั่งที่ หนึ่งเก้าสามสี่หนึ่ง สำนักพระราชวัง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนางอุไรค้ำชูเป็นกรณีพิเศษณเมรุชั่วคราววัดพิสารรัญญาวาสอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูวันพฤหัสที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาพระราชทาน หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนางอุไรค้ำชูเพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางอุลัย ค้ำชูเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้
มันดับหรือเปล่า เขาเขาออกมาสะดุดแล้วครับพี่ ผมเคยเขาดับอยู่
หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางอุลัยค้ำชู
รถรถ รถมันเข้าบ่ได้อาจจะได้ย่างเอาไม้ตีเอาครับ
ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ
เพราะว่ามันเป็น ที่เพิ่นล้อมรั้วไว้นะครับรถบ่สามารถเข้าได้
คงจะมีความปลาบปลื้ม
แต่ว่าเผาประจำครับ
ซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง
มันเป็นใบไม้แห้งร่นนะครับ บางเที่ยกับ บางเที่ยอาจจะแล่นแน่กระลอกแน่
ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต
ออกไปอยู่หันเขาก็เผาอะไร
ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวค้ำชู
หนังสือสำนักงานเลขานุการ
เอาไหมเอาไหม
หนังสือสำนักงานเลขานุการ
เชิญเชิญ
หนังสือสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครที่สสร ศูนย์หกห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรื่องขอประทานผ้าไตรและไม้จันทร์ เรียนพระวุฒิสารสารโสพลเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูธรรมยุทธอ้างถึงหนังสือสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูธรรมยุทธที่จจ แปดศูนย์ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหนังสือที่อ้างถึง ขอประทานกราบทูลเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ว่าขอประทานผ้าไตรและไม้จันทร์ เชิญไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางอุทัย นางอุไร ค้ำชู ผู้เป็นโยมารดา ณ เมรุวัดพิสารรัญญาวาส อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ความแจ้งแล้วนั้น โปรดประทานผ้าไตรหนึ่งไตร พร้อมไม้จันทร์หนึ่งช่อ ขอเชิญในพิธีดังในพิธีดังกล่าว เรียนมาเพื่อทราบ เรียนด้วยความเคารพ เรียนด้วยความนับถือ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
กราบถวายความ กราบถวายความเคารพ และขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรนิวิทย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธ์ ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง และกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างยิ่ง ขอเจริญพรท่านสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานพิธีฝ่ายฆราวาส ท่านผู้มีเกียรติ ส่วนราชการต่างๆและขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนท่านผู้มีใจดีทั้งหลาย กระผมอาตมาภาพในนาม บุตรธิดาและหลานๆของคุณแม่อุลัยค้ำชู ขออนุญาตนำเรียนประวัติคุณแม่อุลัยค้ำชูผู้วายชน พอสังเขปดังนี้ คุณแม่อุลัยค้ำชู นามสกุลเดิมสาขา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่แปดตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้ ณ บ้านม่วง ตำบลบ้านจีด อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นธิดาของคุณพ่อศรี คุณแม่สอนสาขา มีพี่น้องร่วมอุทรหกคนดังนี้ หนึ่ง คุณแม่จันสาขา สอง คุณพ่อพรหมาสาขา สาม คุณพ่อจันทาสาขา สี่ คุณพ่อศรีดาสาขา ห้า คุณพ่อหัตตาสาขา และหก คุณแม่อุไลค้ำชูผู้วายชน ทั้งหกท่านนั้นเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยณบ้านโคกก่อง ตำบลหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้สมรสกับคุณพ่อบุญหอมค้ำชู มีบุตรธิดาร่วมกันสี่รูปคน ดังนี้ หนึ่ง พระเดชพระคุณพระวุฒิสารโสพลไพบูลย์สุมังคโล ค้ำชู หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูธรรมยุทธ์ เจ้าวาดวัดพิสารรัญญาวาสพระอารามหลวง สอง นายวิทูลค้ำชู เสียชีวิตแล้ว สาม นายธรรมนูญค้ำชู และสี่ นางนุกูลภาวงศ์สกุลเดิมค้ำชู ผู้เป็นมารดาของอาตมาภาพเอง คุณยายได้อาศัยอยู่กับคุณพ่อบุญหอมค้ำชูและหลานสาว ณ บ้านโคกก่อง ตำบลหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีเรื่อยมา ตั้งแต่สมรส จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากทั้งสองท่านนั้นมีอายุมากแล้ว ลูกชายและลูกสาวจึงได้นำพาย้ายไปพำนักดูแล ณ บ้านตาดภูวง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณพ่อบุญหอมค้ำชู ท่านผู้เป็นคู่บุญบารมี ก็ได้เสียชีวิตไปด้วยอายุ แปดสิบ ปี สิบ เดือน คุณแม่อุไลค้ำชูนั้นโดยปกติวิสัยเป็นคนชอบทำบุญ ชอบเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำทุกวัน ในช่วงหลังที่มีอายุมากแล้ว ไปวัดไม่ได้หรือไปไม่สะดวก ก็ทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวัน นั้นเป็นภาพติดตาของอาตมาภาพผู้เป็นหลานตั้งแต่เป็นเด็ก ทุกวันเมื่อตอนเช้าที่โยมพ่อโยมแม่ ทำกับข้าว จะต้องเตรียม อาหารไว้หนึ่งชุด เพื่อให้คุณยายได้ใส่บาตรเป็นประจำทุกวัน ก็เป็นภาพติดตาของ ลูกๆหลานๆเรื่อยมา คุณยายนั้นมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนอื่นใด แต่ว่ามีภาวะอัลไซเมอร์เล็กน้อย คุณยายนั้นจะจำว่าตัวเองมีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ถ้าไปถาม โดยเร็วๆจะบอกว่าอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าคุณยายนั้นไม่มีความทุกข์ เมื่อถามว่าเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรจะจำไม่ได้ แต่เมื่อถามย้อนหลังไป เจ็ดสิบ ปีนะจะจำได้ นะก็แสดงว่าความทุกข์ในเบื้องต้นนั้น ไม่มี นะจะไปบ้านจะเห็นคุณยายยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นที่รักของลูกหลานแล้วก็ญาติมิตรทุกท่านด้วยมา จนกระทั่งเมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณยายนั้นมีอาการแน่นหน้าอกแน่นท้อง และหายใจติดขัดไม่สะดวก ลูกหลานจึงได้นำคุณยายไปพบแพทย์ณโรงพยาบาลวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร แพทย์ได้วินิจฉัยว่าคุณยายมีภาวะตับแข็ง แต่เนื่องจากคุณยายนั้นมีอายุที่มากแล้ว แพทย์จึงให้ยารักษาตามอาการ เรื่อยมาจนกระทั่ง วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในช่วงเช้า คุณยายนั้นมีการทานอาหารได้น้อย และก็มีภาวะการปฏิเสธอาหาร จนกระทั่งเวลา สิบหก สิบแปด นาฬิกา เริ่มมีอาการเหนื่อยและอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลา สองทุ่มนาฬิกาสี่สิบนาที คุณยายก็ได้ เสียชีวิตอย่างสงบ ด้วยโรคตับแข็ง ณ บ้านตาดพวง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี สอง เดือน สี่ วัน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณยายอุลัยค้ำชู ผู้วายชน ได้ปฏิบัติบำเพ็ญเรื่อยมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวุฒิสารโสพล เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู เจ้าอาวาสวัดพิสารรัญญาวาส ผู้เป็นบุตรชายลูกๆหลานๆ และญาติมิตรท่านผู้มีใจดีทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลให้เรื่อยมา จนกระทั่งถึงวาระนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยสนับสนุนให้ดวงวิญญาณของคุณยาย อุลัยค้ำชู ได้ สถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพจงทุกประการ เทอญ สาธุ
เพื่อเป็นการปลงธรรมสังเวชบัดนี้เก้ากับรัตนา พระเถรานุเถระท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้นั่งจิตภาวนาเป็นเวลาพอสมกับรัตนาและเจริญพรเรียนเชิญสืบไป กราบรัตนาได้ออกจากจิตภาวนาและเจริญพร ในลำดับตอนนี้ไปก็จะเป็นการทอดพระไตรบังสกุลไตรประธาน
รถ
ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกล
รถผมจอดอยู่ทางนี้นะ ใกล้ๆประตูนี่รถ อยู่อยู่ที่โน่นเดินเดินออกไปเนี่ย
มหาสังฆปรินายก
อยู่อยู่ข้างในนะ
บัดนี้ขอเจริญพรท่านสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูประธานในพิธี
เดี๋ยว ครับ
ได้ทอดผ้าไตรประธาน ในเจ้าพระคุณสมเด็จขอเจริญพรเรียนเชิญ ในการนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง จากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรนิวิฐ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าวาดวัดประชานิยมพระอารามหลวงจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ เข้ากับรัตนาพระเดชพระคุณองค์ประธาน ได้เมตตาชักพิจารณาผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสืบไปกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูง บัดนี้ท่าน ประธานในพิธีกำลังประกอบพิธีในการพระราชทานเพลิงทุกท่านอยู่ในความสงบ
ดอกไม้จันทน์พระสังฆราชครับท่าน ดอกไม้จันทน์ส่วนตัวครับท่าน
และกราบรัตนาพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรนิมิตที่ปรึกษาเจ้าหน้าพระเก้าประธาน ได้วางดอกไม้จันทน์และก้าวกับรัตนาพระเถระเถระท่าน พระสงฆ์สามเณรตามโดยแม่ชีพร้อมด้วยข้าราชการชุดขาวได้วางไม้จิกเสือไป
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา อาภยาก ธัมมากตเม ธัมมา ยะสมิงสมเย กา มาวจ กุศลังจิตตังอุปานังโหน มนาสสังคตังญาณสัมปโย ง รูปารามนังวา สัทธา รามนังวา คันธา รามนังวารสา รามนังวา โพธา พา รามนังวา ทังยังวาปนา